3 วันต่อมา เจ้าพร้อมหรือยัง อืม ทำไมวันนี้นางดูแปลกๆ จริงจังตั้งใจ <coughs> หืม งั้นมาเริ่มกันเถอะ เชื่อมต่อ ใจเย็นๆ ตั้งสมาธิไว้ พี่ ทำไมกันล่ะ บอกฉันมาหน่อยสิ พี่กำลังโกหกฉันใช่ไหม บอกมาสิ พี่ ออกมา ฉันรักพี่ถึงขนาดนี้ พี่จะเปลี่ยนไปเป็นแบบนี้ไม่ได้นะ ขอร้องล่ะ นี่คือจดหมายที่คุณชาย มอบ ที่คุณชายเอ็กซ์มอบให้กับเธอ อย่าเจอกันอีกเลย ตั้งสติให้ดีๆ อย่าให้ความมืดในใจเจ้ารบกวนจิตใจเจ้าได้ สู้กับมัน ข้ารู้แต่ว่า เสี่ยวซีอิน รู้สึกเย็นๆ สบายจัง ขับเคลื่อนพลังเร็วเข้า รู้สึกดีสุดๆไปเลย ข้ารู้สึกสดชื่นและมีพลังขึ้นมาก นี่ข้าเข้าสู่ระดับ3แล้วสินะ ขอบใจท่านมากนะ ท่านเซียนจุน เซียนจุน เจ้าแดงนี่มันอะไรเกิดอะไรขึ้น ไฟในร่างกายของเขายังคงอยู่ขอรับ เขาช่วยท่านดูดซับเปลวไฟออกมาจากร่างกายในตอนนี้ มันมากที่จะควบคุมสถานการณ์ในตอนนี้อันตรายว่าไงนะ ท่านมันโง่จริงๆ ข้ากับท่านไม่ได้เป็นญาติหรือเป็นอะไรกันสักหน่อย ทำไมท่านต้องมาทำขนาดนี้ด้วย การไหลเวียนของพลังงานในตัวเจ้านั้นถูกเปลวไฟเผาไหม้ตั้งนานแล้ว ถ้าหากไม่ได้รีบดับเปลวไฟนั่นแล้วก็ ถึงแม้เจ้าจะใช้ลูกท้อนั่นสร้างพลังขึ้นมาใหม่ เจ้าก็จะมีชีวิตอยู่ไม่เกินพรุ่งนี้หรอก เพราะงั้นข้าถึงได้ถามว่าไงว่าท่านทำแบบนี้ทำไม เพราะเจ้าขอให้ช่วยข้าจะปฏิเสธได้อย่างไร เสี่ยวซีอินต้องตายเพราะข้าอย่างน้อยข้าก็ยังอยากเห็นร่างกายของนางมีชีวิตต่อไป ตอนนี้เจ้าก็ออกไปจากที่นี่เถอะ ข้าจะสามารถควบคุมไฟที่นี่ได้ด้วยตัวเอง ท่าน เลิกพูดแบบนี้สักทีเถอะ ถ้าหากว่าท่านชำระล้างมันได้จริงล่ะก็ ก่อนหน้านี้คงจะไม่ เพราะงั้นข้าจะใช้วิธีจัดการในแบบของข้า มันก็แค่เปลวไฟไม่ใช่รึไง ข้าเคยดูดซับมันมาครั้งนึงแล้ว ก็แค่ดูดซับมันอีกรอบจะเป็นอะไรไป แล้วตอนนี้ข้าก็อยู่ระดับสามแล้วด้วย ไม่ว่าจะต้องแข็งแกร่งกว่านี้ ท่านหุบปากได้แล้ว เป็นตัวอย่าง เป็นตัวของตัวเองสิ